จินตนาการไม่เพียงทำให้มนุษย์แข่งขันกับ AI ได้ แต่ยังทำให้ชีวิตมีความหมาย มีความหวัง และมีความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง จินตนาการสำคัญยิ่งกว่าความรู้ในยุคของ AI สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Grow Now เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับจินตนาการ มันสำคัญอย่างไรในยุคสมัยใหม่ ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังพัฒนาก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด หลายคนอาจตั้งคำถามว่า สิ่งใดจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์ในการดำรงชีวิตและประสบความสำเร็จ บางคนอาจคิดว่าความรู้คือสิ่งสำคัญสูงสุด เพราะ AI ยังไม่สามารถเทียบเคียงกับความรู้มหาศาลที่มนุษยชาติสั่งสมมานับพันปี แต่แท้จริงแล้ว ทักษะที่จะทำให้มนุษย์ยังคงเหนือกว่า AI และสามารถใช้ประโยชน์จาก AI ได้อย่างเต็มที่นั้น กลับเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า จินตนาการต่างหาก จินตนาการคือความสามารถในการสร้างภาพ ความคิด หรือความรู้สึกใหม่ๆ ขึ้นมาในใจ ซึ่งอาจแตกต่างไปจากสิ่งที่เคยพบเจอในโลกแห่งความเป็นจริง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้มีขอบเขตจำกัด แต่จินตนาการนั้นครอบคลุมทุกสิ่งในโลก กระตุ้นให้เกิดความก้าวหน้า และเป็นต้นกำเนิดของวิวัฒนาการ วลีนี้ยิ่งทวีความหมายมากขึ้น ในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกด้านของชีวิต ลองนึกภาพว่าในอนาคตอันไกล เมื่อ AI มีความสามารถเทียบเท่าหรือเหนือกว่ามนุษย์ในเกือบทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้ ทั้งการเข้าถึงข้อมูล การประมวลผล การวิเคราะห์ และการตัดสินใจเชิงตรรกะ สิ่งที่จะยังคงทำให้มนุษย์มีคุณค่าและแตกต่างจาก AI คือความสามารถในการจินตนาการ การคิดนอกกรอบ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง จินตนาการเป็นรากฐานของนวัตกรรมและการสร้างสรรค์ สิ่งประดิษฐ์และแนวคิดใหม่ๆ ล้วนเกิดจากจินตนาการของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟฟ้าของโทมัส เอดิสัน รถยนต์คันแรกของคาร์ล เบนซ์ จรวดขึ้นดวงจันทร์ของนาซาหรือแม้แต่ AI เอง ก็ล้วนเกิดจากจินตนาการของนักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรผู้ที่ฝันถึงสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อน จากนั้นจึงใช้ความรู้เป็นเครื่องมือ เพื่อทำให้ความฝันเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมา ในทางกลับกัน AI ทำงานบนพื้นฐานของข้อมูลและกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ป้อนให้ มันสามารถประมวลผลและให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้กรอบและเงื่อนไขที่มนุษย์กำหนดไว้ให้เช่นกัน ในแง่หนึ่ง AI คือเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้มนุษย์แปลงจินตนาการให้เป็นจริงได้ง่ายและเร็วขึ้น แต่ต้นกำเนิดของสิ่งใหม่ๆ ยังคงมาจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เช่นเดิม ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือในวงการศิลปะ แม้ปัจจุบันจะมี AI ที่สามารถวาดภาพ แต่งเพลง หรือแต่งกวีได้อย่างไม่มีที่ติ แต่งานศิลปะที่สร้างโดย AI ก็ยังคงอิงจากข้อมูลและรูปแบบของผลงานที่มนุษย์เคยสร้างสรรค์ขึ้นมาก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น หาก AI ก้าวหน้าไปจนสามารถสุ่มสร้างภาพหรือเสียงที่ไม่ซ้ำใครก็ยังคงต้องอาศัยมนุษย์ ในการคัดเลือกและตีความว่าอะไรคืองานศิลปะ อะไรคือสิ่งสวยงามและมีความหมาย ซึ่งล้วนมาจากจินตนาการไม่ใช่กฎเกณฑ์ตายตัว นอกจากการสร้างสรรค์แล้ว จินตนาการยังมีความสำคัญอย่างมาก ต่อการสื่อสารและเข้าใจกันระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองด้วย การจินตนาการช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกนึกคิด มุมมองที่แตกต่างหรือแม้แต่ภาษาที่ไม่คุ้นเคย เช่น การอ่านหนังสือ การดูภาพยนตร์ หรือการฟังดนตรี สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยจินตนาการเพื่อถอดรหัสสาร ตีความ และเชื่อมโยงกับอารมณ์และประสบการณ์ของตนเอง ซึ่งเป็นทักษะเฉพาะตัวของมนุษย์ที่ AI ยังทำได้ไม่ดีนัก จินตนาการยังเกี่ยวข้องกับความฝันและวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนชีวิต องค์กร และสังคมให้ก้าวไปข้างหน้าอีกด้วย ผู้นำที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นผู้ที่กล้าฝัน กล้าจินตนาการถึงอนาคต และสามารถสื่อสารวิสัยทัศน์นั้น ให้ผู้อื่นเห็นภาพตามและอยากมีส่วนร่วม ในขณะที่ AI อาจให้คำแนะนำที่มีประสิทธิภาพ คำนวณความเป็นไปได้และคาดการณ์ผลลัพธ์ต่างๆ ได้ แต่วิสัยทัศน์ที่ท้าทายและสร้างแรงบันดาลใจนั้น ยังคงต้องมาจากความฝันของมนุษย์ จินตนาการยังช่วยให้มนุษย์สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่า AI ด้วยนะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและพลิกผันอย่างรวดเร็ว ทักษะที่จำเป็นที่สุดคือการจินตนาการถึงทางเลือก และโอกาสใหม่ๆ การรับมือกับปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อน หรือการคิดค้นวิธีการที่แหวกแนวออกไป ซึ่ง AI อาจไม่สามารถช่วยได้มากนัก เพราะข้อมูลในอดีตอาจไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นมนุษย์จึงยังจำเป็นต้องใช้จินตนาการในการฟันฝ่าอุปสรรค และปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่เสมอ ที่สำคัญ จินตนาการยังเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่ AI ไม่มีวันเลียนแบบได้ การรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น การเห็นอกเห็นใจ การสำนึกผิดชอบชั่วดี หรือแม้แต่การค้นหาความหมายของชีวิต ล้วนต้องอาศัยจินตนาการทั้งสิ้น มนุษย์ต้องจินตนาการถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้อื่นจากการกระทำของตน ต้องจินตนาการว่าอะไรคือสิ่งที่ดีงามและมีคุณค่า ที่ควรยึดถือ หรือต้องจินตนาการถึงความหมายและเป้าหมายชีวิตที่เราอยากเป็น ซึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมและการกระทำในแต่ละวันนั่นเอง ท้ายที่สุด การมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ จึงเป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ยังคงแตกต่างและเหนือกว่า AI ในระยะยาว ไม่ว่า AI จะฉลาดหรือเก่งเพียงใด มันก็ยังคงเป็นเพียงเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้น จินตนาการจะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้มนุษย์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ ก้าวข้ามขีดจำกัด และแสวงหาความหมายใหม่ๆ ของชีวิตต่อไป สำหรับเราทุกคนในฐานะมนุษย์ การพัฒนาและใช้จินตนาการจะกลายเป็นทักษะที่จำเป็นที่สุดในยุคของ AI เราต้องฝึกฝนให้ตัวเองคิดนอกกรอบ กล้าฝัน กล้าสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก และ